สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะรีวิวแบบ บ้านๆเลยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนมันตกทั้งวันครับข้างนอกเต็นท์นี่มันแฉะมากเลยนะครับเราก็เลยเอาอาศัยแบบอย่างนี้แหละเนาะ ตัวนี้เป็นคาวาซากิ TJ นะฮะรุ่นใหม่ของคาวาซากินะฮะ 27 cc นะ 27 cc นะลานเบา 2 จังหวะ 27 cc นะครับน้ำหนักเบานะครับดูแฮนด์ครับค่อนข้างโค้งสวยงามนะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นโช้คออโต้นะครับโช้คออโต้ทำงานอย่างไรครับพี่ทีครับ กดเข้าไปให้มันดังแป๊กแค่นั้นเองฮะ แล้วก็สวิตช์อยู่ด้านหน้าครับ ลากออกลาก easy easy เลยนะ ลองเร่งดูครับ ตัวนี้สภาพใหม่นะเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะมาจากญี่ปุ่นทำเครื่องติดก่อนแล้วก็ ปกติเราจะ ล้างก่อนแล้วก็ ทำเครื่องนะฮะแต่ว่ามันนึ่งสภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยนะครับ นี่ ตัวนี้เอา 3,800 แล้วเอารวมส่ง นะครับ สวยนะครับถังขาวๆเลยเห็นไหมเดี๋ยวพอล้างขึ้นมาในสวยเลยนะแตกหักไม่มีนะครับ นี่ดูสติกเกอร์ยังครบอยู่เลย นะครับ คือของแถมใบมีด กับสายสะพาย2รายการ นะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้านะ ดึงอีกทีที่พี่ เบาๆนะดูเชือกสีขาวๆพี่ที่ผู้สูงวัยนี่ดึงได้เลยนะฮะอยากได้เครื่องที่ กำลังเยอะๆหน่อยแต่ว่า น้ำหนักเบาอย่างเงี้ยตัว TJ ตัวเนี้ย น่าสนใจมากเลยนะครับผมว่า สวยไหม เดี๋ยวถามก่อนสวย นะครับ
สวยจริงๆ
ประมาณนั้นยังไม่ได้ล้างเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปล้างให้ นะครับก็ตัวอื่นๆเราก็จะพาทำแบบนู้นแบบมารุยาม่านะครับมีสวยๆเยอะนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับใครที่ชื่นชอบแบรนด์คาวาซากินะครับตัดทั้งวันนะตัวนี้แยกหัวหางได้นะครับ ก็ตัดหญ้าให้วัวอะไรพวกนี้มันมาก ลองพิจารณาดูนะครับ 3,800 บาทครับบวก เก็บปลายทางบวกเพิ่ม200ครับ สวัสดีครับ